คืนหนึ่ง ภิกษุณีกิสาโคตมีถึงวาระอยู่เวรเฝ้าโบสถ์ จึงได้จุดประทีปแล้วนั่งดูประทีปนั้น แสงไฟบางครั้งก็สว่างมาก บางครั้งก็ดับไป นางได้กำหนดดวงประทีปนั้นเป็นอารมณ์ พลางคิดว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้น และดับไปเหมือนดวงประทีปที่ตั้งอยู่ณเบื้องหน้านี้ เมื่อถึงนิพพานแล้ว อาการเกิดและดับ ย่อมไม่มี พระศาสดาประทับอยู่ณพระคันธกุฎีส่วนพระองค์ ได้ทรงทราบวาระจิตของภิกษุณีกิสาโคตมีแล้ว จึงทรงแผ่พระโอภาสออกไป เสมือนประทับนั่งอยู่ณเบื้องหน้าของภิกษุณีนั่นเอง แล้วตรัสว่า โคตมีถูกแล้ว เธอคิดอย่างนั้นถูกแล้ว ความเป็นอยู่แม้เพียงขณะเดียว ของบุคคลผู้ได้เห็นนิพพานประเสริฐกว่า กว่าชีวิตของบุคคลผู้ไม่ได้เห็นพระนิพพาน แม้เป็นอยู่ตั้งร้อยปี พระศาสดา ผู้ทรงอนุเคราะห์โลก ได้ตรัสอธิบายพระธรรมแก่ภิกษุณีกิสาโคตมีอีกเป็นอเนกปริยาย เมื่อจบลง นางก็ได้บรรลุอรหัตผล ด้วยประการฉะนี้ ภาคผนวก เรื่องกิสาโคตมี ผู้ใดไม่เห็นอมตบท แม้เป็นอยู่ถึงร้อยปี ความเป็นอยู่ของเขานั้นไม่ประเสริฐ ส่วนผู้เห็นอมตบท แม้เป็นอยู่เพียงวันเดียว ก็ประเสริฐ อมตบทในที่นี้ทรงหมายอพระนิพพาน อันผู้บรรลุไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เป็นการหยุดยั้งครั้งสุดท้ายแห่งการระหกระเหินในสังสารวัฏ ไม่ต้องทนต่อกงล้ออันทารุณของสังสารจักรอีกต่อไป นิพพานตามตัวอักษรแปลว่าความดับ หมายถึงดับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ เพลิงกิเลสนั้นคือราคะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลงเป็นต้น เพลิงทุกข์ หมายถึงความแก่ความเจ็บความตาย ความเศร้าโศกเสียใจเพราะเหตุต่างๆมีการพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งอันเป็นที่รักเป็นต้น นิพพานแปลว่า ออกจากเครื่องร้อยรัดเสียบแทง หมายถึงการออกจากตัณหาอันเสมือนหนามเสียบแทง การถอนตัณหาเสียได้ท่านเรียกว่าพระนิพพาน เช่นคำว่า ตัณหายะวิปหาเนนะ นิพพานังอิติวุจติ โดยปริยายหนึ่งท่านกล่าวพระนิพพานไว้สองคือ หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน และสอง อนุปาทิเสสนิพพาน ประการแรก หมายถึงท่านผู้ละกิเลสหมดแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่ ประการที่สอง หมายถึงท่านผู้ละกิเลสหมดแล้วด้วย ดับขันธ์แล้วด้วย อีกนัยหนึ่ง ท่านอธิบายแตกต่างออกไป คือสอุปาทิเสสนิพพานนั่นแปลว่า ดับกิเลสยังมีกิเลสเหลือ คือดับได้เป็นบางส่วน ยังเหลือเป็นบางส่วน ตัวอย่าง การดับกิเลสของพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี ส่วนอนุปาทิเสสนิพพานนั้นท่านแปลว่า ดับกิเลสไม่มีกิเลสเหลือ คือดับหมดทุกส่วน ตัวอย่าง นิพพานของพระอรหันต์ ท่านกล่าวคุณลักษณะพิเศษของนิพพานไว้หลายประการ เช่นนิพพานว่างอย่างยิ่งได้ในคำว่า นิพพานังปรมังสุญญัง คือว่างจากโลภ โกรธ หลง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ได้ในคำว่า นิพพานังปรมังสุขัง ที่ว่าเป็นสุขอย่างยิ่งนั้น หมายเอานิพพานของท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนท่านผู้ดับขันธ์ไปแล้วย่อมไม่สุขไม่ทุกข์ จากหลักฐานพระบาลีที่ว่า อัฏฐรูปาอรูปาจะ สุขดุขาปมุจจติ ย่อมพ้นจากรูปจากอรูปจากสุขและทุกข์ทั้งมวล บทอันไม่ตายคือพระนิพพานนี้ เป็นจุดมุ่งสูงสุดของพระพุทธศาสนา เหมือนอย่างว่า มหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด ธรรมวินัยข้อสั่งสอนทั้งปวงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีรสเดียวคือวิมุตติความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวง บุคคลผู้บรรลุอมตะบทแล้ว แม้เป็นอยู่เพียงวันเดียวก็ประเสริฐกว่า กว่าบุคคลผู้ไม่เห็นอมตะบทแม้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปี อีกแห่งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสพระทรงปรารภนางกิสาโคตมีเหมือนกันว่า มัจจุคือความตาย ย่อมพานรชนนั้น ผู้เมาในบุตรและปศุสัตว์ ผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่ พัดเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ไปฉะนั้น ความเมานั้นมีหลายอย่าง เช่นเมาเหล้า เมารัก เมาลาภยศสรรเสริญ สุขเมาในบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัติ เมาเหล้าคือการดื่มน้ำเมาอย่างใดอย่างหนึ่ง จนมีอาการมึนเมา อาการมึนเมาอยู่ในระดับต่างๆกันมากหรือน้อยสุดแต่จำนวนน้ำเมาที่ดื่มเข้าไป เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน ความเมารักคือการลุ่มหลงในเพศตรงข้าม จนกระทั่งลืมเหตุลืมผล ลืมชั่วดี อย่างที่ท่านว่า เมาตัณหาบ้ากามเพราะความรัก มักจูงชักให้เสพผิดเหมือนติดฝิ่น ลืมมิตรแท้แม่พ่อเพราะมลทิน ถึงเห็นอินหน้าเขียวไม่เหลียวแล อาการของผู้เมารัก คือไม่เห็นอะไรดีไปกว่าหญิงหรือชายที่ตนรัก ยอมสละทุกอย่างเพื่อความรัก ชั่งคุณค่าของสิ่งต่างๆในโลกนี้ว่า มีค่าน้อยกว่าความรักเสียสิ้น เมาลาภ ทำให้มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด ต้องลำบากตรากตรำเป็นอันมากในการแสวงหา และการระวังรักษา หาได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอ เป็นเหตุให้หาความสุขในชีวิตได้ยาก เมายศ ทำให้ระเริงไปว่า ตนดีกว่าคนอื่น เป็นเหตุยกตนข่มท่าน เหยียดหยามเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่า ต่ำต้อยกว่าตน จิตใจกระด้างอวดดีอวดเด่น เมาสรรเสริญ เหมือนดื่มเหล้าหวาน อยากได้อยู่เรื่อยๆใครตำหนิเขาหน่อยก็ไม่พอใจมาก เมื่อเมาแล้วเป็นเหตุให้แยกไม่ออกว่า อันไหนเป็นคำสรรเสริญจริงอันไหนปลอม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในฐานะสูง ย่อมได้รับคำสรรเสริญปลอมได้ง่าย ทำผิดทำไม่ชอบ ก็ไม่มีใครกล้าติเตียนต่อหน้า ปล่อยให้ทำไป แต่พอทำชอบเขาหน่อยก็มีคนเสนอหน้าเข้ามาชมเชยเสียมากมาย เมื่อบ่อยเข้า ก็ทำให้ตนเข้าใจผิดไปว่า ตนเท่านั้นควรได้รับแต่สรรเสริญประการเดียว หาควรมีใครมาตำหนิไม่ จนเป็นเสมือนเด็ก ชอบกินแต่ของหวานอยู่ร่ำไป คำสรรเสริญมีคุณค่าในทางเป็นกำลังใจ แต่ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับคนที่หลงและเมามัน เมาสุข ทำให้ติดในความสุขนั้นๆพอมีเรื่องต้องทุกข์เข้าหน่อยก็ทนไม่ได้ สบายมาเสียจนเพลิน ความจริงที่คนไม่ค่อยคิดก็คือความทุกข์ต่างหาก ไม่ใช่ความสุขที่ทำให้คนเข้าใจชีวิตได้ รู้จักชีวิตและรู้จักเพื่อนมนุษย์ตลอดถึงได้รู้จักตนเองดีขึ้น เมาบุตรภรรยา เป็นเหตุให้ไม่มีเวลาเป็นของตน มัวยุ่งอยู่กับเรื่องบุตรและภรรยาตลอดวัน ตลอดเดือนตลอดปี มีความเพลิดเพลินหลงไหลอยู่ในบุตรภรรยา จนลืมนึกถึงสังขารและความเป็นไปอันแท้จริงของตน